สวัสดีค่ะมาพบกับรัชนีมาแชร์นะคะแล้วก็ช่องพี่อ๋อลูกอีสานนะคะ อ่ะสองช่องเลย เอ่อช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปหลักกิโลนะคะที่หลายๆท่านก็อาจจะรู้ว่าพ่อของรัชนีเนี่ยเข้าโรงพยาบาลนะคะเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วัน ที่ ยี่สิบห้า เดือน เดือนไหนเอ่ย เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าสิงหาเนาะนอนโรงพยาบาล แต่มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นก็คือ เตียงที่พ่อนอนนะจ๊ะเข้ามาสองงวดแล้ว เตียงที่พ่อนอนเข้ามาสองงวดแล้ว งวดแรกที่เข้าก็คืองวดที่วันที่หนึ่ง กันยางวดวันที่หนึ่งกันยา อ่าเดี๋ยวจะให้ดูรูปแต่ว่าต้องขออนุญาตเซ็นเซ็นเซอร์รูปคนป่วยแล้วก็เซ็นเซอร์คนที่คุยด้วยเพราะว่ามันจะเป็นไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มครอบครัวที่เราคุยกัน ให้บรรดาญาติญาติดูนะแล้วทีนี้แหละ งวดหนึ่งกันยา เป็นคนไปเฝ้าเองก็ถ่ายรูปลงกลุ่มเนาะอันนี้เป็นไลน์กลุ่มครอบครัวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเซ็นเซอร์อันที่ ไม่เกี่ยวออกเนาะแล้วก็รูปคนป่วยเราโพสต์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดสิงหานี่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 แต่ให้ดูรูปนิดนึงหมายเลขเตียง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ซึ่งหนึ่งเก้ามันจะออกงวดวันที่หนึ่งกันยาคือเก้าหนึ่ง เป็นอะไรที่แบบว่า เนาะ อีตอนที่หวยออกเราก็ ตอนที่หวยออกนะรัชนีก็ดูไลฟ์สดช่องพี่อ๋ออยู่นะคะรู้สึกว่า เวลาหวยออกหวยเขาบอกว่าอะไรนะ เลขท้ายรางวัลเลขท้ายสองตัว งวดประจำวันที่หนึ่งกันยาเลขที่ออก เก้าหนึ่งอ่ะฮะ คือแบบดีใจดีใจ ดีใจมากที่เลขออกที่เตียงพ่อคนทางแบบเขานอนอยู่ห้องชายรวมเนาะหันมามองเราปึ๊บ อ๋อไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร <laughs> บอกบอกไม่มีอะไรไม่มีอะไรเขาก็เลยหันหนีมันมันตื่นเต้นไงเอาพอมางวด อันนี้หนึ่งกันยาเลยเนาะสิบหกกันยาสิบหกกันยาหวยออกเลยอะ แต่เข้าแต่เข้าเดี๋ยวเดี๋ยว สิบหกกันยานี่น่าจะไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่า รัชนีไม่ได้ถ่ายก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะออกไง แต่พอเอิญก็ออกแต่งวดที่งวดหนึ่งกันยานี่ไม่มีใครซื้อนะเพราะว่า พูดง่ายๆคือ หวยอั้น <laughs> หวยอั้นเลยไม่ซื้อ อ๋อนี่ไงเจอละเจอละที่รัชนีบอกว่างวดนี้มาแน่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายดูใหม่ นี่ นี่ที่รัชนีบอกว่างวดนี้มาแน่หนึ่งเก้ามาจริงๆหนึ่งกันยา แต่ไม่มีใครซื้อนะคะไม่มีใครซื้อ เดี๋ยวดูงวดเดี๋ยวดูงวดต่อไปดูงวดต่อไปอ่ะ มางวดวันที่ สิบหกกันยา คือแกก็เข้าตอนที่นอนเตียงที่สิบเก้าแกรู้สึกว่าจะออกมาออกมาอยู่บ้านแล้วเนาะออกมาอยู่บ้าน <coughs> ออกมาอยู่บ้านแล้วทีนี้หมอนัดอีก หมอนัดไปตรวจหมอนัดไปตรวจก็คือได้นอนโรงพยาบาลอีกแหละ อ่าพอรอบนี้หมอนัดไปตรวจได้นอนโรงพยาบาล ผลปรากฏว่าเลขเตียงที่แกนอนก็คือเลขที่สิบสอง เลขที่สิบสองที่นอนนะ มันก็ออกอีกงวดสิบหกกันยาแต่ทีนี้แกออกก่อนวันที่สิบหกไงเราก็ไม่ไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะออก ออกสิบหก ออกหนึ่งสองเนาะงวดเนี่ยแกออกมาก่อนหวยออกหวยออกวันที่สิบหกแต่ว่าแกออกมาสักประมาณวันที่เท่าไหร่เนาะจำไม่ได้แหละแต่งวดเนี้ยพี่สาวถูก พี่สาวถูก ได้ดูดูไลน์กลุ่มไหม <laughs> พี่สาวถูก เขาก็แซวอยู่ว่าจะได้กินหมูกระทะไหมเขาก็ไม่ตอบ <laughs> พี่สาวถูกหนึ่งสองนะคะดูหลักฐานงวดวันที่สิบหกนิดนึงเนี่ยค่ะสิบหกกันยาเราก็คุยกันในไลน์กลุ่มเนาะนี่คนนี้พี่สาวคนโตก็บอกว่าหนึ่งหองเอ้ยหนึ่งสองออกอีกละอันนี้น้องสาวคนเล็กก็บอกว่าสี่หกกับหนึ่งสองเหรอเนี่ยคนที่ถูกคนที่ถูกหวยนะคะบอกว่าพอได้กินเนี่ยคนนี้ถูกค่ะพี่สาวถูกคนนี้เนี่ยประมาณนี้ค่ะ <laughs> มีหลักฐานมีหลักฐานว่าถูกจริงออกจริงแม่งวดเด้อหนึ่งสามจะเป็นยังไงก็หนึ่งสามกับหนึ่งแปดเนาะแนวทางแนวทางสองตัวแต่พอมางวดนี้ งวดนี้คือหมอนัดไปไปฟังผลที่โรงพยาบาลใหญ่ที่ในตัวอำเภอเมืองโคราชเนาะหมอนัดไปฟังผลแล้วทีนี้ก็กลับไปฟังผลตอนตอนไปฟังผลอยู่โรงพยาบาลใหญ่มันมันมันเป็นเลขตัวเดียวมั้งจำไม่ได้แล้วทีนี้ก็ส่งกลับมาที่โนนสูงส่งกลับมาที่โนนสูงก็นอนหมายเลขหมายเลขเท่าไหร่ฉันถ่ายรูปไปอยู่น่าจะอยู่ในเครื่องที่บันทึกแหละหมายเลขสิบสามหมายเลขสิบสามนะนอนหมายเลขสิบสามพอส่งมาอำเภอโนนสูงส่งมานอนโนนสูงโรงพยาบาลโรงพยาบาลโนนสูงได้ประมาณสองวันก็ส่งไปห้องพิเศษห้องพิเศษได้นอนคืนนึงก็กลับบ้านห้องพิเศษก็ได้นอนห้องหมายเลขสิบแปดก็คืองวดเนี้ยนอนสองเตียงแต่เตียงที่มหาราชโรงพยาบาลมหาราชโรงพยาบาลในเมืองมันมันจำเลขไม่ได้แต่เป็นเลขตัวเดียวโรงพยโรงพยาบาลมหาราชไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกพวกแกไปนอนมหาราชประมาณสองสองถึงสามครั้งนี่แหละนะอยู่ในช่วงสามงวดคืองวดนี้เนาะแต่งวดวันเนี้ยแกก็ออกโรงออกจากโรงพยาบาลมาแล้วเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะคะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะเป็นแนวทางเนาะคือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเหลือเชื่อพ่อเข้าโรงพยาบาลหวยออกที่เตียงนอนแกทุกงวดอ่ะไอ้งวดนี้เราก็เลยสงสัยว่า จะใช่ไหมเนาะ <laughs> งวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรูปเตียงที่สิบสามให้ดูนะเพราะว่ามันจะอยู่ในเครื่องที่บันทึก แต่พอมาเนี่ย เดี๋ยว ได้ไปอยู่ห้องพิเศษนิดนึง เดี๋ยวถ่ายดูถ่ายดูเนี่ย แกได้ไปอยู่ห้องพิเศษรวมสี่เตียงเนาะแกได้นอนเตียงที่สิบแปดนะคะ นะ ได้ไปนอนอยู่คืนนึงแล้วแกก็ออกมาเมื่อวานนี่เรียบร้อยแล้วนะคะก็คืองวดนี้ก็ ก็เนาะเป็นแค่แนวทางถ้าถูกก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภของ เอฟ ซี หรือพวกเราด้วย <laughs> ก็ว่างวดนี้ว่าจะลองๆนิดนึงก็ได้ลอตเตอรี่มาแล้วแหละนะคะ งวดนี้ก็ เนาะเตียงนอนพ่อก็หนึ่งสาม หนึ่งสามกับหนึ่งแปดเตียงที่สิบสามกับเตียงที่สิบแปดฉันก็งงมากทำไมแบบว่า เข้ามาสองงวดเป็นอะไรที่แบบว่า ปาฏิหาริย์น่ะก็ไม่รู้ว่างวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อ <laughs> หนึ่งสามหนึ่ง หนึ่งแปดเนาะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ อ่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวแก้ข่าวนิดนึงเนาะ ก่อนหน้านี้บอกว่าเตียงที่สิบสามไม่ใช่นะคะเตียงที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดงวดหนึ่ง ตุลานี้นะคะก็เป็นแนวทางนะพ่อนอน นอนเตียงที่สามสิบเอ็ด นอนเตียงที่สามสิบเอ็ดได้ประมาณสักสองคืนเนาะแล้วก็ย้ายไปเตียงพิเศษ พิเศษเตียงรวมก็นอนเตียงที่สิบแปดเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ตัวเลขงวดนี้ของเตียงพ่อที่นอนก็จะมีสองตัวเลขก็คือสาม สามสิบเอ็ดกับหนึ่งแปดนะคะก็เป็นแนวทางค่ะเป็นแนวทาง อ่ะคลิปนี้ก็จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีถูกหวยรวยเบอร์จ้ะ